สวัสดีครับ ขอเชิญต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel ครับ Channel YouTube ที่จะทำให้คุณมาก้มหน้าก้มตาเล่น YouTube กันทั้งวันทั้งคืนครับ และตอนนี้ครับท่านอยู่กับผมในช่วงของก้มหน้าการ์ตูนครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปอยู่ในโลกวันพีซครับ จะพาท่านไปทำความรู้จักกับ 10 ตัวละครที่เราเคยเห็นหน้ามันแล้ว แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามันเก่งแค่ไหนกันแน่ครับ ในโลกของวันพีซครับ มันมีตัวละครมากมายครับ ที่ยังเป็นปริศนาอยู่ บางตัวละครถูกเปิดเผยความสามารถ ถูกเปิดเผยความเก่งไปเรียบร้อยแล้วก็มี บางตัวละครยังคงเป็นปริศนาอยู่ บางตัวละครเราเคยแค่เห็นหน้า แต่เรายังไม่รู้ว่ามันเก่งแค่ไหน หรือว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างครับ แล้วนี้ครับยังมี 10 ตัวที่ผมยังสงสัยอยู่ ผมเลยจัดอันดับนะครับ แล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกัน ถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ไม่ว่ากันครับ ช่วยกันทำมาหากินได้นะครับ ผมชอบครับ เริ่มกันที่อันดับ 10 กันเลยนะครับ อันดับ 10 ครับ มัลโก้ครับ นกฟินิกซ์มัลโก้ มัลโก้เนี่ยกินผลปีศาจสายโอซอนพันสัตว์มายาเข้าไปครับ ทำให้ตัวมัลโก้เองเนี่ยกลายเป็นนกฟินิกซ์ครับที่สามารถรับการโจมตีได้ทุกรูปแบบ แล้วก็สามารถฟื้นฟูสภาพตัวเองได้ ประมาณว่าโจมตีเท่าไหร่ก็ได้กูไม่เป็นอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ที่ผมสงสัยและยังงงๆอยู่นั่นก็คือมัลโก้เนี่ยเป็น หัวหน้าหน่วยที่ 1 เลยนะครับ ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว ซึ่งความสามารถในการป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูสภาพตัวเองเนี่ย มันธรรมดาไปหรือเปล่า รู้สึกมันจะธรรมดาไปนิดนึงนะ ซึ่งผมว่าตัวมัลโก้เนี่ยน่าจะมีความสามารถในการต่อสู้ที่มากกว่านี้ครับทำให้ผมสงสัยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะเก่งกว่านี้แต่ว่าอาจารย์โอดาเนี่ยยังปล่อยข้อมูลออกมาไม่หมด มัลโก้ครับถูกเปิดเผยความสามารถครั้งแรก นั่นก็คือในตอนที่เกิดสงครามมารินฟอร์ดครับ โดยพยายามจะไปช่วยเอสนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยถูกคิสรุโจมตีครับผมแต่ว่า เอาตัวเนี่ยไปช่วยบังหนวดขาวไว้นะครับ แล้วก็เป็นที่ฮือฮาว่าประมาณว่าโดนการโจมตีของคิสรุเข้าไป แต่ว่าไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นนกฟีนิกซ์ครับ โจมตีเท่าไหร่ก็ได้ ไม่บ่อยยั่นครับผมบ่อยยั่นครับบ่อยยั่น โจมตีเท่าไหร่ก็ได้จัดมาครับนะครับ นั่นก็เลยเป็นที่สงสัยว่ามัลโก้เนี่ยน่าจะเก่งกว่านี้นะครับ ความสามารถน่าจะมีมากกว่านี้ แต่ว่าอาจารย์โอดาเนี่ยยังปล่อยมาไม่หมดครับ อันดับที่ 9 ครับ โจรสลัดเรือรบยักษ์ซาฮวนวูฟครับ ซาฮวนวูฟครับ ถูกหนวดดำเนี่ยช่วยออกมาแล้วก็ชักชวนเข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มหนวดดำในตอนที่หนวดดำเข้าไปในคุกนรกครับเลเวล 6 แล้วก็ช่วยออกมานะครับ โดยยื่นเงื่อนไขว่าให้ฆ่ากันเองในคุกอ่ะ ส่วนคนที่เหลือก็จะได้เป็นสมาชิกของหนวดดำครับ จะได้รับการช่วยเหลือจากหนวดดำนะซึ่งไอ้นี่โหดมากๆนะ ซาฮวนวูฟมีชื่อมีฉายาว่าโจรสลัดเรือรบยักษ์ซาฮวนวูฟซึ่งพอได้ยินฉายานี้ผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะกินผลปีศาจที่ทำให้ตัวเองเป็นเรือรบยักษ์หรือเปล่า เป็นเรือรบยักษ์หรือเปล่า เป็น ทำให้กินตัวเองเนี่ยกินผลปีศาจเข้าไปแล้วจะเป็นแปลงร่างได้เป็นปืนใหญ่ยักษ์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่กลายเป็นว่ามันมีอยู่ฉากหนึ่งที่ซาฮวนวูฟเนี่ยอยู่ในน้ำถ้าเกิดว่ามันกิน ผลปีศาจเข้าไปจริงๆมันก็ไม่น่าจะอยู่ในน้ำได้ใช่ไหมครับเพราะว่า คนที่กินผลปีศาจเนี่ยโดนน้ำไม่ได้โดนน้ำก็จะอ่อนแอปวกเปียกไปแต่เนี่ยตัวมันลงไปจุ่มในน้ำเลยทำให้ผมงงๆว่าเอ๊ะตกลงมึงกินหรือไม่กินผลปีศาจกันแน่วะและไอ้ตัวนี้มันมีความสามารถอะไรกันแน่วะและฉายาที่ได้มาโจรสลัดเรือรบยักษ์เนี่ยมึงได้มายังไงกันแน่เนี่ยงงไปหมดเลยนะครับตอนนี้ทำให้เป็นอีกตัวหนึ่งอีกตัวละครหนึ่งครับที่ผมยังงงอยู่ว่ามึงมีความสามารถอะไรกันแน่นะครับ อันดับ 8 มิเชลดีทีสหรือหนวดดำตัวแสบนั่นเองครับหนวดดำได้กินผลปีศาจแห่งความมืดเข้าไปทำให้หนวดดำได้กลายเป็นมนุษย์แห่งความมืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านคงสงสัยนะครับว่าก็รู้พลังและความสามารถของหนวดดำอยู่แล้วเนี่ยจะเอามาจัดอันดับของคนที่ยังไม่รู้ความสามารถทำไมนั่นก็เพราะว่าผมยังสงสัยเรื่องความสามารถของหนวดดำอยู่ครับนั่นก็คือขีดจำกัดความสามารถของผลปีศาจแห่งความมืดนั่นเอง ผมเลยตั้งสันนิษฐานขึ้นมาอันนึงครับหรือเรียกกันง่ายๆว่างานมโนนั่นเองครับ ว่าพลังแห่งความมืดของหนวดดำที่ดูดกลืนได้ทุกอย่างแม้แต่กระทั่งดูดพลังวิเศษของคนที่มีพลังของผลปีศาจได้อย่างเช่นจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่ หนวดดำได้ต่อสู้กับหนวดขาวที่มารินฟอร์ดเราได้เห็นแล้วครับว่าแม้หนวดขาวจะรวมพลังของผลสั่นไหวไว้ที่มือแล้วโจมตีใส่หนวดดำแต่หนวดดำก็สามารถดูดซับการโจมตีนั้นได้จนหมดไปนะครับ ผมเลยมโนต่อไปว่าถ้าทำได้ถึงขนาดนี้เนี่ยหนวดดำก็น่าจะใช้พลังนี้ดูดพลัง ของผลปีศาจจากคนที่ตายแล้วได้เหมือนกับที่เคยดูดพลังของผลสั่นไหวจากหนวดขาวมาแล้วขอเรียนไว้นิดนึงนะครับว่าอันนี้คือการมโนของผมเองนะครับเพราะข้อมูลที่แท้จริงว่าหนวดดำสามารถดูดพลังจากหนวดขาวได้ยังไงนั้นก็ยังไม่ถูกเปิดเผยเป็นที่แน่ชัดครับ อันดับที่ 7 เบนแบทแมนครับรองกัปตันกลุ่มโจรสลัดผมแดงอาจารย์โอดะเคยเปิดเผยข้อมูลไว้ในมุมตอบคำถามว่าเบนแบทแมนเป็นคนที่มี IQ สูงที่สุดในเรื่องครับเท่ากับว่าข้อมูลที่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้วของเบนแบทแมนเนี่ยมีแค่นี้เองครับไม่รู้ว่าเก่งแค่ไหนฮาคิระดับไหนความสามารถพิเศษเป็นยังไงกินผลปีศาจหรือเปล่าแต่ผมก็เดาว่าต้องเก่งมากๆระดับหนึ่งนั่นแหละครับเพราะมีฉากหนึ่งที่เบนแบทแมนได้เล็งปืนไปที่คิซารุเพื่อขู่ให้คิซารุหยุดการโจมตีแล้วคิซารุก็หยุดแล้วก็ไม่กล้าโจมตีจริงๆครับถ้าขู่พลเอกได้ถึงขนาดนี้ครับยังไงก็ต้องเก่งอยู่แล้วแหละครับแต่ที่ยังไม่รู้ก็คือความสามารถที่แท้จริงของเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับ อันดับที่ 6 ยาซบครับ อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่ายาซบเนี่ยเป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดผมแดง และเขายังเป็นพ่อแท้ๆของอุซบอีกด้วย และแน่นอนครับว่าเขายังเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เราอยากรู้จริงๆนั่นแหละครับว่าเขามีความสามารถพิเศษอะไรกันแน่ อันดับที่ 5 เอ็ดเวิร์ดวีเบิล เอ็ดเวิร์ดวีเบิลเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดคนล่าสุดเป็นคนใหม่แกะกล่องเลยนะครับ และที่น่าแปลกใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ็ดเวิร์ดวีเบิลอ้างตัวเองว่าเป็นลูกชายของหนวดขาว แถมเจ้าตัวนี้ยังมีค่าหัวสูงถึง 480 ล้านเบลีเลยทีเดียวครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีครับว่าความสามารถที่แท้จริงของเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันแน่ครับ อันดับที่ 4 ไคโดแห่งร้อยอสูรครับ 1 ใน 4 จักรพรรดิไคโดได้ชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก โดยการปรากฏตัวครั้งแรกของไคโดเป็นการเผชิญหน้ากับยูทัสคิส บาจินโฮดิน และอาภูครับ โดยการเผชิญหน้าครั้งนี้นะครับ ก็เดากันได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายที่เละครับ แต่ไคโดก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เราชาวแฟนวันพีซเนี่ยอยากรู้กันเหลือเกินว่าไอ้สี่จักรพรรดิตัวนี้เนี่ยมันโหดสัตว์รัสเซียขนาดไหนกันแน่ครับ อันดับที่ 3 กัปตันกลุ่มโจรสลัดผมแดงแชงคูสนั่นเองครับ โดยแชงคูสเนี่ยผมว่าแม่งเป็นอะไรที่แม่งเท่มากครับ โดยในตอนที่ 1 ของเรื่องเลยนะครับ แชงคูสได้ยอมเสียสละแขนของตัวเองเพื่อช่วยชีวิตของลูฟี่เอาไว้ ซึ่งฉากเนี้ยแม่งเป็นอะไรที่แม่งซึ้งมากๆ เท่มากๆ น้ำตาผมแทบไหลเลยนะครับฉากนี้ และผมขอสารภาพเลยนะครับว่าที่ผมติดการ์ตูนวันพีซมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะไอฉากนี้นี่แหละครับ ส่วนเรื่องความสามารถของแชงคูสนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับ แต่ถ้าใครเคยเล่นเกมวันพีซแล้วเลือกใช้ตัวแชงคูสแล้วก็คงจะพอเดาได้ว่าแชงคูสใช้พลังอะไรได้ ใช้ท่าอะไรได้ แต่นี้เนี่ยผมจะไม่ขอพูดถึงส่วนนั้นนะครับ เพราะถือว่ายังเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่ครับ อันดับที่ 2 ผู้นำสูงสุดของคณะปฏิวัติมังกี้ดีดราก้อนนั่นเองครับ ดราก้อนเป็นลูกชายของพลโทกราฟและเป็นพ่อแท้ๆของลูฟี่ด้วยครับ ความสามารถของดราก้อนนั้นก็มีการมโนกันไปต่างๆ นานาครับว่าดราก้อนมีความสามารถอย่างโน้นอย่างนี้ครับ บางก็ว่ากินผลปีศาจที่มีความสามารถของมังกรที่เหมือนกับชื่อดราก้อนของตัวเองเข้าไป บางก็ว่ามีความสามารถในการควบคุมสภาพอากาศได้ ถึงแม้จะมีการมโนกันไปต่างๆ นานาก็ตามทีครับ แต่อาจารย์โอดาก็ยังไม่ยอมเปิดเผยความสามารถของดราก้อนให้เรารู้สักทีครับ อันดับที่ 1 แน่นอนครับว่าเป็นใครไม่ได้นอกจากผู้ที่ให้กำเนิดยุคสมัยของโจรสลัดในโลกวันพีซนี้ขึ้นมาครับ เจ้าแห่งโจรสลัดโกดีโรเจอร์นั่นเองครับ ตัวนี้ถือได้ว่าเป็นตัวละครลับจริงๆครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากรู้มากๆว่าโรเจอร์เนี่ยแม่งเจ๋งแค่ไหนนะครับ ถามตัวเองอยู่ทุกวันครับว่าต้องทำยังไงเนี่ยกูถึงจะได้รู้ว่าไอ้โรเจอร์เนี่ยแม่งเจ๋งแค่ไหน อาจารย์โอดาเคยออกมาเปิดเผยข้อมูลครับว่าวันพีชได้ดำเนินเรื่องมาถึง 60-70% เข้าไปแล้วนะครับ คิดดูนะครับว่าเดินเรื่องมาถึง 70% แล้วเนี่ย แต่กูยังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับราชาโจรสลัดคนนี้ครับ แม่งเป็นตัวละครลับจริงๆครับ ก็ไม่รู้ครับว่าแม่งจะลับไปไหนนะครับ จะลับอะไรกันขนาดนี้นะครับ ลับซะจนกูไม่รู้อะไรเลยครับ จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 ตัวละครที่เรารู้จักหน้าแต่ยังไม่รู้จักความสามารถ ถ้าใครมีความคิดเห็นอื่นๆที่แตกต่างออกไปก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ เพราะการจัดอันดับครั้งนี้ก็เป็นผมนะครับที่คิดเองเออเองอยู่คนเดียวนั่นแหละครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมครั้งนี้ครับ หวังว่าผมคงจะทำให้เพื่อนๆมีความสุขกับการรับชมคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ และที่สำคัญครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่กับ KOMNA Channel ในช่วงของ KOMNA การ์ตูนครับ สวัสดีครับ